ทำไมคนบางคนถึงง่วงนอนอยู่ตลอดทั้งวัน ผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับ ผม นายวชิรวิทย์ ตั้งศิริเสถียร การนอนคือการช่วยให้ระบบการทำงานของอวัยวะในร่างกาย โดยเฉพาะหัวใจและหลอดเลือดได้พักผ่อน นอกจากนี้การนอนหลับยังช่วยให้เกิดการฟื้นฟูการทำงานของร่างกาย สารเคมีในร่างกาย และสารสื่อประสาทให้เกิดความสมดุล รวมทั้งจัดระเบียบความทรงจำที่เราได้รับมาในตอนกลางวันให้เป็นระบบอีกด้วย โดยร่างกายจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าลดลง เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และสามารถทำให้ตื่นได้เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นมากพอ จากปัญหาที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นว่า ทำไมคนบางคนถึงง่วงนอนอยู่ตลอดทั้งวัน ถ้าจะให้พูดถึงปัจจัยที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเกิดจาก การนอนพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ การนอนที่ไม่ตรงเวลาเดิม เช่น ปกตินอนตอน 4 ทุ่ม แต่จู่ๆกลับมานอนตอนตี 1หรือตี 2ทำให้นาฬิกาชีวิตเกิดแปรปรวนขึ้น ร่างกายจึงสับสนว่าเวลาไหนกันแน่ที่เป็นเวลาที่ควรนอนพัก และอีกปัจจัยที่ทำให้เกิดความง่วงขึ้นแม้จะนอนเพียงพอแล้วก็ตาม นั่นก็คือการนอนที่ไม่มีคุณภาพ อาจเกิดจากแสงที่ลอดเข้ามาที่ดวงตาตอนนอน หรือเสียงที่ดังทำให้เกิดความตกใจและรำคาญ ทำให้การนอนนั้นไม่มีคุณภาพ และส่งผลต่อการทำงานของสมอง การทำงานของระบบฮอร์โมนที่ผิดปกติ ซึ่งส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกอีกด้วย จากการศึกษาหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพบว่าการนอนที่ดีคือการนอนตามแบบแผนของตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้เวลาในการนอนหลับจนถึงเข้านอน ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที มีการตื่นระหว่างการนอนหลับน้อย และเมื่อตื่นสามารถนอนหลับได้ต่อจนถึงตอนเช้า รวมถึงเมื่อตื่นแล้วจะรู้สึกสดชื่น โดยจะใช้เวลาในการนอนหลับประมาณ 7-8 ชั่วโมง ซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะแก่การพักผ่อนให้ร่างกายพร้อมสำหรับวันใหม่ สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสำหรับการนอนหลับมีด้วยกัน 4 อย่าง อย่างที่ 1 ห้องนอนควรเงียบสงบ ไม่มีเสียงรบกวน เช่น เสียงแตรรถ เสียงนาฬิกาปลุก เป็นต้น เสียงเหล่านี้จะส่งผลต่อการนอนหลับ โดยพบว่าเสียงที่เกิดขึ้นบางครั้งบางคราว จะรบกวนการนอนหลับได้มากกว่าเสียงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างที่ 2 อุณหภูมิห้องนอนที่เหมาะต่อการนอนหลับ จะอยู่ที่ประมาณ 18 องศาเซลเซียส หากมากกว่า 23.9 องศาเซลเซียส จะทำให้ช่วงการฝันและการซ่อมแซมร่างกายเกิดขึ้นได้อย่างไม่เต็มที่ และหากอุณหภูมิห้องต่ำกว่า 12.2 องศาเซลเซียส จะส่งผลให้หลับยากขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่ 3 การถ่ายเทของอากาศภายในห้อง ห้องนอนควรถ่ายเทอากาศอย่างเหมาะสม ถ้าห้องนอนมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ จะส่งผลให้นอนหลับได้ไม่มีประสิทธิภาพครับ อย่างที่ 4 แสงสว่างภายในห้อง ห้องนอนควรที่จะมืดสนิท เนื่องจากแสงสว่างส่งผลต่อการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ที่จะช่วยให้เกิดการนอนหลับ ซึ่งฮอร์โมนนี้จะหลั่งในตอนที่ไม่มีแสง แต่หากมีแสงโดยเฉพาะแสงสีเขียวและแสงสีน้ำเงิน จะส่งผลต่อการเลื่อนของนาฬิกาชีวิตด้วยครับ จึงสรุปได้ว่าปัญหาที่ทำให้เกิดการง่วงระหว่างวันนั้น มีผลกระทบได้จากการนอนหลับที่ไม่เพียงพอ การนอนหลับที่ไม่ใช่เวลาเดิมที่ได้นอน และการนอนหลับในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ดังนั้น การปรับพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการนอน จึงช่วยส่งเสริมให้เกิดการนอนหลับนั่นเองครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องทำไมคนบางคนถึงง่วงนอนอยู่ตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่รับชมครับ